เกือบตั้งอยู่นานไม่อยู่นะ
ปี ปีที่เท่าไหร่ดีอะ ด้วยนะยืนสเก็ตเนี่ยมาทำ
เนื้อกว่าจีนเป็นคนจับ
แต่ชุดชก มาที่เราเราบวชลงที่เราจะพามาเนี่ยพอดีในโบสถ์อยู่แล้วเราไม่ต้องมา
ตั้งแต่
เออดอกไม้ลูกแก้ว
นู่นๆไปไปเทศไปเทศไปเทศออกไปเทศก็
จางจาง
ต้นไม่เจอดอกไม้
นี่มาดิมาดิมาดินี่มาดิ
แต่วิ่งพลัดลง
ไปแล้วเนาะ <laughs> ตีแล้วจงก้าวโกะ
ลงกันนะ
เป็นเป็นเป็นตีเบื้องกระจางอย่างง่ายขอผมเอามันจบฝั่งปื้อเป็นเบื้องอย่างง่ายขอ
มาไม่เกี่ยวเลยกับผมครับมัน
จุดจริงจริงก็บอกแล้วน้องจางว่าคือหนังคนไม่มามันอยู่ได้เอาจบได้นั้นแล้วนะ
จงตู้นักกันเลย
นี่ไหม
โอ้ไม่เหลือพี่
เฮ้ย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 
เกี่ยวกับลูกเวนดิเอาเอาเอาปะปนนี่
นี่เราเคยทำตัวเองลูกเพื่อวันนี้ล่ะ กว่าจะที่กี่งานวันนี้
ตามยังไม่ค่อยนะโอยลงโอยลงคนปัดปัด อยู่ไหมปลาก็อยู่
อยากเจอ
ดีดี
นั่งก่อน
อยู่ไหนอะเนี่ยตรงนี้เล็บเลย
ลงไปกลางหลัง
มีลิบเตียง
ลงไปด้านล่าง
ลาว
ลายลายลายล
จงมาใหญ่ลาวมันคือกุดจง
นี่พลัดลงไปลูกข้าปลา
เป็นเขาเออเล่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 
หลับตุ่มจีนะ
ยักยักยักมาได้รู้ปั๊บ
กินอะไรว่าเมกะลา
มาได้รู้ปั๊บเดลักเร็ว
หมูมุกแกเข้มโบอยู่ปอเต้าแกไม่มาดีเลย
ตาป่านี่หน้าไม่สวยเลยเนี่ยตาเปงที่
อย่าอย่าลักโค
วัดตั้งเรือบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
วัดไอเรอนี่บ่
อืออะไรนี่หูนี่นี่เห็นไหม
โอ้เลยตัวมันมาตรงนี้เลยนี่ตัวมันมาตรงนี้เลยตัวตาโคกินได้หัวไปเออเรือไม่เรามาเอา
เฮ้ วิน
เรือดูมานี่ฮัลโหลโบ
อยากมาเลยดิ
เลยเลยที่
เลยอยาก
เลยที่อารักเลยที่
เลยด้วยยังไม่มีเลย ตำนี่แหละก้อนหูอยู่นี่จ้านะ
โอ้ดูเลยนะ
น่าอยู่เละลมเย็น
เราอยู่ในห้างนะห้าง
ยาวไปกิโลเมตรนะ
ห้างห้องอยู่ในนู้นตรงเหลือมาตรงนี้ไหนไปตรงนี้ตรงนี้
ก็เลยข้างๆกันเลย
อ่ะ
เลยข้างกันข้างเนาะเออ ยุ่งยุ่งไม่ได้เลยน้องเวลาพอพี่ลงวันนี้มันมันจะ
เละกันเละกันลงบน
นู่นต่างนู่นไปนี่เหรอโอ้บันไดสลับจับโจรกันด้วยนะ
ไม่
อืมเอาดิจ้า
กับเข้านู่นแกเราไป
Câu tí này.
เข้าเทปัตตานี
Mấy đâu?
นู่นก็ทุ่งกันมัน
Mai linh rồi tí này.
คือที่คงมาเป็นเขาได้ยัง
ไม่ไม่ใกล้ใกล้ไม่ใกล้ไม่ใกล้
มาก็จะ
ไปดิไปดิไป
เด่นหลังกู
ดิไป
แต่มันกินกล้วยก่อน
ไปดิไป
ไปเลยจะอื่นนะ
ก็บอลเลย
มีตักอื่นแล้วไหมมาเล่นมี
ไปประเจ็บเสื้อดิ
ตัวนี้ค่ะ
นายมามาเลยนี่เอ้ยนายดูเอ้ยนั่นนั่น
อืม
ออกมาเรียวมี
ฮะ
อย่าไปตับมันนะ มันโตเลย
เออ เอาอะไรอ่ะ มันเละเละเละเดี๋ยวว่า
เอ้ย
หน้าดับหน้าดับนะ
ใช่จังเลย
เช็ดตัวล้าง ไอ้ลาวเอ้ย
น้องไม่รู้ลูกมันนู่นเจ๊เลยยังน้องไม่
มันไม่อ่านเอาถึงใจเอามาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้วมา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 
มาไป
ใช่ของจีนอืมนะโดดแน่ดูไหมนี่ไงไปดูว่าเอามาอุ้มอุ้มอุ้ม
ไปขี่หลัง
นี่บินเนี่ยเดี๋ยวไอ้มีเจ้าที่ร่างมาเป่ามันจะเด็ก
ใช่รู้
เอาช่วยไปกัน
ยังยัง
ไปตัวใหญ่นะไปอันนี้กูชอบเร็วอันนี้
เอามันเลย
ไปน้องไปไปไหนที่ ไปทางไหนล่ะเอ๊ะมาเอ๊ะ
ล่าเหยื่อหรือว่ายังไง
ตากแดด
ตากแดด
ผักก้น
ไม่กล้าไม่กล้า
เดี๋ยวไหมช่วยไหมช่วยไหมมีช่วยไหมช่วยไหมช่วยไหม
เมื่อกี้นี่มัน
สี่เมสี่สี่สี่เดินผ่านนั่นสี่นุ้ยเลยเก้า
เจนี่ไม่จิกปากมาเลยแก่ๆนะ
เอาอยู่ไม่ไปเชื่อเอาเบิดตา ตาเร็ว เบิดตาเลยก่อน
พลาดนะพลาดนะ
คนโต๊ะกู